นี่คือการทอดที่ไม่ต้องใช้กระทะแล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำมันนะครับ นั่นคือการทอดแหนะครับ ตอนนี้ก็คอยให้แหมันลงไปถึง พื้นดินในแม่น้ำ หลังจากนั้นเขาก็จะสาวแหขึ้นมา แล้วก็ดูว่า ในแหนั้นมีอะไรบ้าง คิดว่าคงจะไม่มีหม้อแม่นาคนะครับ อันนี้ลองอย่างเชิงดูว่ามี อะไรดิ้นหรือเปล่า ถ้ามีอะไรดิ้นก็อาจจะมีหม้อแม่นาค หรืออาจจะมีกุ้งก้ามกรามก็ได้นะครับ เรามาดูกันครับว่าเขาจะได้อะไรหรือเปล่า เขาก็ยังไม่สาวสักที ผมก็ชักจะเบื่อแล้ว สาวละ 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 น่าจะไม่มีกุ้งนะ หม้อแม่นาคก็ไม่มี ก็โอเคอยู่